สวัสดีครับผมมนต์พิณเสียงอิสานครับวันนี้อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาแน่นะฮะในคลิปนี้ เพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่โอ้ยนั่งอยู่ที่ บ้านกาแฟ นกน้อยนะครับผม วันนี้มาแจกนะฮะนำ กาแฟ บ้านตองห้าตรานกน้อยอุไรพรครับมาแจกแฟนเพลงแฟนคลับของทีมงานเสียงอิสานนะครับ บ่ได้แจกฟรีอ่าบ่ได้บ่บ่แจกฟรีแจกฟรีครับแต่ว่าต้องมีการทวยกันหน่อยนะฮะ การทายการทายนะฮะ ทายว่าผลงานเพลงที่ผมเขียนไว้นะฮะผลงานเพลงใหม่ที่เขียนไว้กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าโสเจ็บเพลงนี้ เป็นเพลงคู่ครับที่ผมเขียนขึ้นมาผมจะร้องคู่กับผู้ใด นะครับผมท่านไหนตอบถูกท่านใดตอบถูกรับไปเลยครับ กาแฟบ้านตองห้าตรานกน้อยอุไรพร ส่งไปให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม อ่าผลงานเพลงโสเจ็บ เพลงนี้ที่ผมเขียนขึ้นมา ผมมนต์พิณเสียงอิสานจะลองคู่กับนักร้องหญิงคนไหนในทีมงานเสียงอิสาน คอมเมนต์ไว้ไว้ใต้เลยฮะคอมเมนต์ไว้เลยซื้อนักร้องผู้หญิงนะครับท่านไหน นะฮะ หลายคนเลยทีเดียวบ่ว่าจะเป็นน้องแป้งณธิดาพี่วิสุวิตราน้องเบลคณิษฐา ไหมพรมอุดมพรนะฮะและก็หลายๆท่านนะครับลองคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยว่าผมร้องเพลงคู่นี้ผมจะร้องเพลงคู่นี้ เพลงนี้กับใคร กับผลงานเพลงนี้มีชื่อว่าโสเจ็บครับลองฟังกันเบิ่งกันละกัน ขอโทษหลายๆที่หอบหัวใจหนีไปกับเขา เหตุให้คนเว้า คนสาวายอ่อนแอ หอบน้ำตากลับมาอีกครั้ง กับหักที่พังที่พ่ายแพ้กันน้องถูกเขารังแก กลับมา อ้ายยังแค่ บ่ คืนมาสา ลากลับมาหาอ้ายคนนี้ ถึงอ้ายบ่มีเงินทองมากองให้เจ้า เจ็บปวดสับใดสิรักษาแผลใจที่ได้ จากเขา เศร้าสาคนเขาสิเว้า คนสิสาว่าน้องอ่อนแอ เพลงโสเจ็บนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ถ้วยกันเข้ามาก็แล้วกันครับทายกันเข้ามาว่าผลงานเพลงนี้ผมมนต์พิณเสียงอิสาน จะลองคู่กับนักร้องหญิงคนไหนของทีมงานเสียงอิสานครับ ท่านไหนตอบถูก จะจัดให้เลยหนึ่งกล่องกับกาแฟบ้านตองห้าตรานกน้อยอุไรพรฟรีถึงหน้าบ้านของท่านก็เลยทีเดียว ขอบคุณครับ